พูนเบิ่งแม่นอนเบิ่ง
อ้าวมาลองสำบายดีพี่น้อง
อาบบ่ บ่ อันนี้เฮ็ดหยังล่ะ
เขามีค่ะให้นอนดีๆบ่อยากนอนอยากนอนแบบพัง
บ่แบบสิก็ได้มาเบิ่งงัวเด้อ บ่ได้เปิดบ่ได้ส่องบ่ได้แบ่งเพิ่นเห็นพ่อเพิ่นมาเพิ่นก็ฮ้องเบ้เบ้ โตแรกโตแรกแหกหมาน แม่นชื่อหยัง แน่จับได้บายได้บ่ติ แม่นชื่อหยัง มาเปิดเพิ่นออกเบิ่งเบิ่งบายเบิ่งก่อน วาสนา ผสมแล้วผสมแล้ว ผสมแล้วเด้อ ผู้บ่าวประจำคอก ผู้บ่าวประจำคอก สลาดคักอยู่ผู้นี้ เพิ่นก็ย้านเพิ่นเปื้อน อันนี้แม่จีน่าแม่จีน่า ลูกหนึ่งเด้อ เมียไทย กะงัวกะงัวไทยกลาง หน้าโบด ให้หายแน่ ลูกสาวเพิ่นก็ชื่อน้องพลอย น้องพลอยคนสวย ตอนนี้น้องพลอยพักผ่อนอยู่ น้องพลอย น้องพลอยพักผ่อนอยู่ อีกคนหนึ่งก็คือแม่เตี้ย แม่เตี้ยลูก ลูกชายเพิ่น ดื้อบักคัก ให้เบิ่งสิง เดี๋ยวสิจับสิงเบิ่งมื้อนี้ได้บ่น้อ สิงหา สิงหาซาโรเลผสมบาหมัด ก็ดื้อแน่อยู่หำ เป็นลำปี อืมอืม นี่คือลูกโอ้ย ดื้อกัน